ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาก็หาข้าวกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาพักกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ ขับรถมานะคะ เหนื่อยเหนื่อยเติมพลังก่อน แล้ววันนี้นะคะ เราอยู่กันที่คำชะโนด จังหวัดอุดรธานีค่ะ คราวนี้นะคะ เราพาคุณแม่มาเที่ยวกัน2คนค่ะ เป็นทริปสาวๆนะคะ ขับรถเที่ยวกันค่ะ ก็คุณแม่เรานะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นนะคะ ชอบเสี่ยงดวง2ครั้งต่อเดือนนะคะ ก็เลยพาคุณแม่มาที่คำชะโนดค่ะ เห็นเขาว่ากันว่า คนมาแล้วมักจะได้เลขใช่ไหมเอ้ย แม่เมื่อกี้เราถ่ายรูปกันแล้ว รูปไหนไหนโชว์หน่อยได้ไหมโชว์กล้องหน่อยได้ไหม มาถึงปุ๊บถ่ายรูปนะ มีอะไรเด็ดๆอ่ะระหว่างรอแม่นะคะ แม่ค้าเขาบอกว่าคนเขามักจะไปกันที่ต้นมะเดื่อค่ะ ต้นมะเดื่อจะมีเลขเหรอ นี่ไงทุกคนดู เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย แม่ซ้อนแม่ ว้าว มาแล้วมื้อแรกนะคะ ที่คำชะโนดของเรา วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ โชคดีมากๆเลย เพราะว่าคนน้อยมากค่ะ ถ่ายรูปสวยๆได้เพียบแน่เลย แล้วก็ด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมีเป็นพวกบายศรีของไหว้ค่ะ ขายเยอะมากเลยค่ะ เท่าไหร่ 49 99 ว้าว
นี่99ด้วนๆนะ
ยายเกตโต เซตบายศรีนะคะ สวยมากเลย เลือกยากมากเลยค่ะ ไปเข้าไปไหว้ปู่ย่ากัน ช่วงโควิดนี้นะคะ ที่นี่ก็เข้มงวดมากเลยค่ะ ก็ต้องผ่านจุดคัดกรองนะคะ แล้วก็ต้องมีรับบัตรคิวด้วยค่ะ อ๋อ นี่คือมันวัดอุณหภูมิเราเลย โอ้ ทันสมัยมากอะ ว้าว ว้าว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็ยื่นบัตร อ๋อ เจ๋ง
หายโศก หายโรค หายภัย
เดี๋ยวรอไหว้รอบต่อไปนะคะ
ก็บอกกล่าวเพื่อนไปนะครับ 1 2 3 สี่ห้าก็ว่าไป แล้วก็ลูกหลานตรงโน้นนะครับไปเลยนะครับ สีเข้าหาตนเองเด้อ มาบาสีเข้าหาตนเอง
เป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่นะคะ คือได้ยินชื่อเสียงมานาน พอเข้ามาแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบสงบอะ จากด้วยบรรยากาศหลายๆอย่างและด้วยความร่มรื่นด้วยอะ เข้ามาแล้วเหมือนสวนป่าด้วยอะ เหมือนได้แบบดีท็อกซ์ร่างกายไปด้วยเลยอะ สูดอากาศสดชื่นผ่านจากมาร์ค
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จุดที่สองนะคะต้นมะเดื่อยักษ์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับประวัติสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
อ๋อมีน้องคอยอธิบายด้วยดีจัง ใหญ่มาก
สวนสาร
ต้นนี้ที่นอนอยู่เนี่ยเหรอคะ
ต้นฝั่งนู้น ไม่ใช่ครับที่นอนอยู่นั่นฝั่งนั้นตัวจีนๆ
อ๋อ ก็คืออันเดียวกับต้นนี้แหละใช่ไหม
อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่
ไม่คนละต้นกัน
เอาคนละต้นกันเหรอ
ตายแล้วใช่ไหมต้นนั้นน่ะ
ครับ ต้นนี้ล้มแล้วครับ
เอ๊ะ
อาเสียชีวิตแล้ว
ครับ
อืม
อ๋อ แต่ต้นนั้นคือที่มีชื่อเสียงใช่ไหม
ครับที่ก่อนจะอยู่คู่กันไง
อืม
แล้วเขาก็จะดูแบบห่างๆว่าแบบจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยเหรอพี่
ครับแต่ก่อนมันจะเป็นถ้ำอยู่นะข้างล่าง
แต่ก่อนมีถ้ำด้วยเหรอ ข้างล่างเนี่ยนะ
ถ้ำครับข้างล่างมองไปข้างล่างจะมีถ้ำ
แล้วตอนนี้ยังมีไหม?
ข้างล่างมีถ้ำด้วยอ่ะ
นี่ครับ
อ้าวเหรอ
สุดยอด
นี่ครับ
นะ
ว้าว Amazing มาก เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆ จุดสักการะขอพรต้นมะเดื่อยักษ์ ว้าว
นี่ ท่องคาถาก่อน
ฮะ
ท่อง
อ๋อ โทษนะคะ เขานิยมมาดูกันตรงนี้เหรอคะ
ครับครับ
ต้นนี้หรือต้นนู้นอ่ะ
ทั้งสองเลยครับ
อ๋อ แล้วมันจะขึ้นเป็นเลขเหรอคะ
น่าจะถ้าคนมีดวงก็น่าจะเห็น
ว้าว
<laughs> ผมก็มาดูเหมือนกันแหละ
ความรู้ใหม่นะเนี่ย
นะ
ลูบได้เหรอคะ
ได้เลยเขารูปแจ้งเขารูปหมดเลย
อ๋อ แต่คือลูบอันที่ยืนต้นได้ แต่ไม่ควรลูบอันที่นอนอยู่ใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยว
อันนอนไม่ได้เนาะ
ได้
นอนก็รูปได้
อ๋อได้หมดเหรอ
ทั้งหมดแหละ
อ๋อ มันมีวิธีก็คือต้องมาลูบๆ แล้วเลขจะโผล่ขึ้นมานะ ถ้าเรามีดวงนะ แต่คิดว่าของแบบนี้มันน่าจะเห็นเฉพาะคนนั้นโดยเฉพาะเนาะ
1
อะไรนะคุณแม่
281
ไอ้ยะ
อืม
ไอ้ยะ
ชัดเลยป่ะ
จริงอ่ะ
แล้วมี 3 ด้วย
เฮ้ย เห็นได้ไงอ่ะ
แล้วแต่จะดูไง <chuckles>
แม่เห็นได้ไงอ่ะ เฮ้ย แบบสายตามองไปที่เดียวกันเราไม่เห็นน่ะ แสดงว่าถึงยุคของเขาแล้วค่ะ ถึงเวลาของเขาแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไม่บอกใครนะ เรื่องตะกี้นี้ที่แม่เห็นนะ
อ๋อ
มันต้องเลขของคนใดคนนั้นเลยดิใช่ป่ะ ห้ามบอกคนอื่นใช่ป่ะ
รูปในรูปอะเหรอ?
เออ เอาละค่ะ แม่ฉันแฮปปี้แล้วค่ะ ได้บุญ ได้บุญ พาแม่มามีความสุข เขาเอาแป้งมาโรยไว้จริงๆด้วยอ่ะ มันจะเป็นขาวๆตรงลายของไม้อ่ะ เฮ้ย แต่แป้งก็ไม่ติดมือนะ นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มาถูว่าต้นไม้เนี่ย
ไม่ใช่ต้นนี้
เอาไม่ใช่ต้นนี้เหรอแม่สรุปต้นไหนเอ้ยมันได้ทุกต้นแหละเขาก็ถูกันทั้งนั้นนะแม่ได้แหละ อันนั้นนะต้นมะเดื่อ
เขาบอกต้นมะเดื่อเขาบอก
แต่นี่อีกต้นหนึ่งนี่ต้นอะไรอีกต้นนะ
ไม่ที่เขามาขอกันที่ต้นมะเดื่อ
นั่นคือมะเดื่อใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่เนาะแต่เขาก็ถูกันน่ะ
ที่นอนน่ะต้นมะเดื่อ
เอาช่วยกันดูนะนี่ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะแม่
เอ้ยดูป้ายดิ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ปะว้า
ใช่เหรอ
ใช่เหรอไม่น่าใช่ป่ะน้ำน้อยจัง อ๋อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยอ่ะเพราะเขาเขียนว่าห้ามโยนเหรียญลงในนี้ และนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะคะก็เลยอาจจะเงียบๆไปหน่อยค่ะเห็นว่าก่อนหน้านี้ นี่คือเขาสามารถให้ตักน้ำข้างในใส่ขวดกลับไปอาบที่บ้านได้ด้วยแต่ว่าตอนนี้งดทำนะคะเพราะเป็นช่วงโควิดค่ะ คำชะโนดนี่ใช้เวลาอยู่ได้เพลินๆตลอดบ่ายเลยนะคะเนี่ย ยังไม่หมดเท่านี้นะคะยังมีโซนด้านนอกอีกค่ะตะกี้เห็นแวบๆนะคะมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยแล้วก็มีร้านขายของเยอะแยะมากเลยค่ะ ต้องได้อะไรกลับบ้านบ้างล่ะค่ะ แม่นี่ไม่เคยมาคำชะโนดเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อครั้งแรกคำชะโนดนี่มันดังมานานหรือยังแม่ตั้งแต่สมัยแม่สาวๆเลยป่ะคะ
ไม่แน่ใจแต่ก็นานแล้วอะนานอืม
ไม่แน่ใจ นานแล้วนานเพราะว่าเป็นข่าวว่าแบบคนมาที่นี่แล้วแบบมีโชคมีลาภใช่ไหม
เคย ไม่เค ยอ่านตั้งแต่สมัย
อืม
นู้นนานมาแล้วแม่อ่านเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ
ลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรื่องลี้ลับ
เรื่องลี้ลับของคำชะโนดอะเมื่อก่อนเนี้ยน่ะ
เอ๊ะ เรื่องลี้ลับเขาชื่อว่าอะไรแม่เดี๋ยวไปได้
จะมีเรื่องลี้ลับ เรื่องลี้ลับอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ย
search ดู อาถรรพ์
มีอาถรรพ์นะ เพราะเป็นเกาะนี่ใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
อันเนี้ยเป็นเกาะใช่เปล่า
จริงเหรอเอ๊ะ
เออเป็นเกาะนะคำชะโนดเนี่ยเป็นเกาะ
ตายแล้วมีเรื่องต้องค้นหาอีกเยอะเลยค่ะเดี๋ยวกลับไปหาอ่านนะคะ
<chuckles>
โหโดนเรียกแขกเต็มเลยอะ เขา
เสื้อฟ้า
คนขายลอตเตอรี่เรียกกันใหญ่เลยอะ <laughs> โอ้โห โอ้โหทำไมรู้สึกฮอตขนาดนี้ มีแต่ผู้ชายเดินตามมาขายของ แม่แม่ใจเย็นกี่ใบแล้วเนี่ย
ใบละ100 ค่ะ แม่คะใบละ100ค่ะแม่สองเยอะ
โอ้ยแม่
จริงๆไม่เอา <chuckles>
โอ้ย ออกมาก็เสียทรัพย์เลยแม่เรา
เดี๋ยวไป ซื้อนั่นแนทอีก
<laughs> โอ้ยน่าสนใจอันนี้เขาเรียกกระโปรงหรือผ้าถุงคะเนี่ย
เป็นผ้าถุงสี่ส่วน
อ๋อผ้าถุงสี่ส่วน
เป็นแฟนซีจะเป็น
เอ้ย อยากได้อยากได้
บางทีจะไม่
อุ้ยสีน่ารักอ่ะถ้าใส่สีประมาณอย่างนี้มันดูไม่แก่ดีเนาะ คือแบบจะพยายามหาผ้าไทยหรือชุดไทยที่ใส่แล้วมันแบบดูไม่เวอร์เกินดูไม่แก่เกินดูไม่เชยด้วย นะสีประมาณนี้ก็ สดใสดีเนาะ เอ๊ะ
สีซื้อไม่ถึง
พาแม่มาคำชะโนดแม่เลยเลี้ยงไอติมนะจ๊ะ แหมวันนี้รู้สึกดีมากเลยได้ทำความดีด้วยการพาคุณแม่มาไหว้เสริมโชคเสริมดวงนะคะ
หาเลข หามาหาเลข
<laughs> เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่างวดหน้าจะยังไงนะคะว่าตะกี้แม่ก็โดนไปหลายใบอยู่นะคะเอาละค่ะส่งต่อโชคลาภให้กับทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะคะสาธุสาธุเต่างอย เต่างอย เต่างอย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 โอ้นี่เข้ามายังไม่ทันถึงเต่าเลยของขายเพียบเลย
ต้องสำรวจก่อน
น่ารักด้วยไม่แพงด้วยอ่ะดีจัง เอ้ยแมวเพียบเลย แมว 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 มีแมวด้วยน่ารัก ว้ายแมวเต่า โอ้ยมีอีกตัวขออนุญาตถ่ายนะคะน่ารักจัง
ดอง ดอง
<laughs> มีกี่ตัวคะเนี่ย
8ตัวครับ
อยู่ตรงนี้8ตัวเลยเหรอ หมาใจดีเนาะหมาไม่กัดเนาะโอ้ยน่ารักจังเลยลูกยังไม่ทันเจอเต่าเลยแวะเล่นหมาเล่นแมวก่อนแล้วนะคะเอาเดินมาเรื่อยๆก่อน
หาย
เท้าความก่อนนะคะเต่างอยนี่นะคะก็จะเป็นรูปปั้นเต่าขนาดยักษ์ค่ะสูงเท่าช้างเลยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเต่างอยนี่แหละค่ะก็ตอนแรกนะคะเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เหมือนเป็น symbol เฉยๆค่ะแต่ตอนหลังนะคะมีคนมากราบไหว้ขอหวยจนกระทั่งถูกรางวัลที่1ค่ะก็เลยดังไปทั่วประเทศเลยค่ะประกอบกับพี่จินนะคะจินตรา พูนลาภเอาไปทำเป็นเพลงเต่างอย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 นั่นแหละที่ดังๆนะคะก็เลยฮิตเปรี้ยงปร้างไปเลยค่ะวันนี้เราก็เลยจะพาคุณแม่มา ขอโชคขอลาภใช่ไหมคะเพราะคุณแม่เราก็ชอบลุ้นอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับวันนี้ได้มาที่นี่เป็นไงแม่ดีใจไหมแม่ เยี่ยม ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะพญาเต่างอยของเราโอ้ยใหญ่มากว้า เต่างอย มีเครื่องไหว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียน อ๋อมีผ้าป่าด้วยอ่ะแม่เขียนก่อนเลยแม่
เราเขียนชื่อเลยครับ
อ๋อผ้าป่านะคะร่วมทำบุญ
หลายท่านได้มาขอพญาเต่างอยให้ช่วย
เรียบร้อยนี่ค่ะ ปึ๊บ
เปิดประตูโชคเปิดประตูชัยเปิดดวงชะตาราศี ยิ่งใกล้ๆการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ฮะ เขียนแล้วเขียนแล้วนี่ทอดผ้าป่านะคะเอาเงินเสียบไปแล้วก็เขียนชื่อ
ก็มีหลายท่านได้มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน กับองค์ปู่พญาเต่างอย
แล้วเขาจะมี announce ออกด้วย
ถือว่าเป็นหน่อเนื้อนาบุญเป็นสายบุญสายศรัทธากับองค์ปู่พญาเต่างอยก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับครอบครัวของคุณ
หาไม่ออก
อะไรวรจารย์บอก
<laughs> ใช่ค่ะอ่านลายมือหนูไม่ออกเหรอวรจันทร์
ฮะ วรการเหรอ
จะเสียงดัง
ลุงเขาอ่านลายมือเราไม่ออก และนี่คือพญาเต่างอยนะคะ กับความเชื่อของชาวบ้านนะคะ ที่ว่าจะให้โชคให้ลาภได้ค่ะ แล้วก็เพลงดังของพี่จินตรา พูนลาภนั่นเองนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะเนาะ โอ้ยอายต้องเลยเหรอขออายต้องเลยเหรอขออายอายเต่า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 งอย เต่างอย เขาปั้นออกมาน่ารักมากเลยอ่ะ ดูแบบ แต่งบ้านได้มินิมอลนะคะ คุณแม่อ่านอะไรจ๊ะ
ยกพระยกพระ
ยกพระ อ๋อ เป็นการทำนายเหรอคะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวแม่ลองดูดิ
พ่อก่อน
คือถ้ายกพระขึ้นสิ่งที่เราขอจะแบบเป็นความจริงใช่ป่ะ
อืม ครั้งที่สอง
เคยได้ยินเหมือนกันพวกแบบยกเสี่ยงทายอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นก็มีก็เคยมีแบบยกขึ้นแล้วความสิ่งที่เราขอจะเป็นจริงเหมือนแบบทำนายอ่ะ เหมือนว่าจะสอบได้ไหมถ้าสอบได้สอบผ่านก็จะยกขึ้นเลยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูแม่ลุ้น พระเสี่ยงทายนะคะอ๋อบอกไว้ก่อนนะคะว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนนะคะ ใครเชื่อก็ เชื่อไป ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ
เอามาขายได้แน่ แม่น เสียเอาไปเคนโหฟ้อนถวายพระธาตุเชิงชุม
ได้ไหมแม่ อ๋อ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยขึ้นแล้วขึ้น โอ้ยสุดยอดขึ้นแล้ว เยี่ยมไปเลย เย้ ยินดีด้วยกับแม่เรานะ ว้าว เจอผ้าไทยชุดไทยผ้านุ่งสวยๆอีกเยอะเลย ไม่รู้ทริปนี้จะได้อีกกี่ตัวนะคะ แต่ว่าเอาไว้ใส่เวลาไปเที่ยวไทย มันก็มีเหตุผลเนาะ โอ้มีรถแห่มาตั้งโชว์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรถแห่ประจำบ้านเต่างอยเหนือ สวยงามอลังการมากๆเลย ว้าว นอกจากที่คำชะโนดเต่างอยนี้แล้ว เรายังได้ไปเที่ยวอีกหลายที่ในภาคอีสานเลยล่ะ ติดตามคอนเทนต์ได้ทางเพจ IG และบล็อกเลยจ้า ส่วนคราวหน้าจะได้ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย มารอลุ้นกันนะ กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย <laughs>